สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่กันเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต นะครับ ก็ เป็นที่ประจำที่พี่มาประจำประจำก็มาก็ทำคลิปซะเลย วันนี้มาเดินพักผ่อนหย่อนใจนะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ โรคโควิด สิบเก้า มันก็จะเป็นแค่โรคประจำถิ่นแล้วนะ เอ๊ะ นะก็คงจะเออมีอะไรดีๆขึ้น นะครับโรคประจำถิ่นนะไม่ใช่โรคติดต่ออันตราย โอเคนะอย่าพูดถึงมันมาดูของเล่นกันดีกว่า Playmobil นะเมื่อกี้ นี่ก็ Playmobil Playmobil Facebook YouTube Playmobil นักรบ Playmobil มีผีมีนักรบ สกูบิดูบิดู นะฮะ บิดูบิดู ซีรีส์หนึ่งซีรีส์สองมีหมดละ กูบิดู ครับผม เซตใหญ่ก็มีนะ Playmobil Playmobil รถ อัศวินโอ้โหอัศวินกับมังกร โอ้มีความหนักนะ อัศวินกับมังกร <laughs> นึกถึงหนัง Playmobil The Movie เลย นะครับโอ้เวโรซีแรปเตอร์โอ้ย รู้สึกมีน้ำมีนวลกว่าเลโก้ <laughs> นะมีมีมีอะไรมี มิติ นะครับก็สวยดีเหมือนกันนะ นะครับเหลืออัศวินเอ้ย <laughs> อัศวินอะไรล่ะ โจรสลัดนะครับแหม โจรสลัด แจ็คสเปโร่ <laughs> นะครับก็มีมี minifigure เรียก minifig ป่ะ นะครับเอาทำพลมละ เมกะบล็อกนะครับตัวต่อเมกะบล็อก มีไอ้นั่นด้วยโปเกมอน ฮีแมนงานฮีแมนก็มีนะแต่ว่าตรงนี้ไม่มีวาง สำหรับเมกะบล็อก โอเคผ่านไปที่เลโก้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ เลโก้ก็ สดใสสดใสสไตล์เลโก้
เอามาเลือกรถเราดิมา
รถเหล็ก
ปริน ปริน มาเลือกรถก่อนสิ
โอ้แบทแมน เอ๊ะน่าจะเป็นจากหนังนะพี่ว่าพี่ว่าใช่ นะครับมีแบทแมนมีน่าจะเป็นไอ้เจ้านี่คืออะไรวะ The Riddler นะครับ แล้วก็ เจมส์กอร์ดอนแล้วก็ เชลิน่าคลาย อัลเฟรดแล้วก็บรูซเวนโอ้เซตนี้เท่าไหร่วะเนี่ย อึ๊บ สามพันสามสิบบาทนะครับจากหนังใหม่ล่าสุดของ The Batman Iron Man นี่ Batman กับ Iron Man อยู่ด้วยกันนะฮะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แลกๆกันหน่อยย่อมๆมีไรโน่มีรถแล้วก็มีสไปเดอร์แมนอันนี้เท่าไหร่ เจ็ดร้อยห้าสิบกว่าบาทเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นินจาโก โนจากิน นินจาโก โอเคโอ้เป็นปราสาท
มันต้องมีเสียงเหรอ
ใหญ่มาก
เพราะว่าหางทั้งหมด
รถเหล็ก Hot Wheels เห็นอะไร ในรถเหล็ก Hot Wheels นะครับก็มาคุยมาเลือกกันเอานะ สำหรับรถเหล็ก Hot Wheels
มาแข่งกันมาเอาเรื่องมาคันไหน
ถ้ามีรถจากมูวี่อ่ะพี่โดนอันนี้คล้ายๆรถแบทแมนนะ อุ้ยแบทแมนด้วย
เอาคันเดียวคันเดียวคันเดียวทีละคัน
โอ้โห มีรถแบทแมนคันนี้นะ
หนูเรียกมาสิมาพ่อเอาสองคันเรื่องมา
สวยด้วย
มาเรามาแข่งกันใครเร็วกว่ากันมาสอง
มีรางรถให้เล่นด้วย นะครับ
เอาเลนนี้ก็ได้ เอาอย่าง
เดี๋ยวมันอาจจะโดนรถเหล็กไม่ว่ากัน สำหรับ สินค้าลดพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Marvel Legends นะครับก็แอบสนเจ้านี่อยู่ อยู่นะไม่มีใครเอาเลย ด็อกเตอร์ Doom ลดยี่สิบ จากเจ็ดร้อยเก้าสิบมันก็เหลือไม่เท่าไหร่นะรู้จัก Doctor Doom ดีวะ นะครับก็สนใจลายของ Fantastic Four ที่ออกใหม่เหมือนกันนะแต่ว่า
เอาพ่อคันนี้
รอจัด Doctor Doom ไปก่อนดีป่ะ
คันหนึ่งแล้วคันหนึ่ง
ดีไหมอ่ะเนี่ย
เอาคันที่
ใช่ป่าวะไม่ใช่ เจ็ดร้อยกว่าบาทลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือไม่เท่าไหร่เนี่ยพูดกับตัวเอง มีอ c เซสซอรี่เยอะด้วย Doctor Doom Doctor Doom ก็เป็นตัวละครที่พี่ชอบอยู่นะ
ใช่อะมันบอกเป็นกระโค้งเลยอ่ะ
อืม Transformer Kingdom Transformer Kingdom Feature is so separately ลอยหลอนะลอย Kingdom นะครับมีอะไรใหม่ๆมั้งล่ะไลน็อกซ์ อืม ตัวเด็ดๆก็หมดนะก็โครงกระดูก ครับอันนี้สกอร์ปนอก ไลน็อกซ์ อืม อืม หันมาเจอ <laughs> เจ้านี่มีรถมั้งไหมอ่ะเฮ้ยบ้านะ บาคุกัน บาคุกันนี้ชิเวอร์ลดยี่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่ถึงนู่นนะอันนั้นอันนั้นคงไม่ลด <laughs> แต่ว่าทำว่านี้นะลดห้าสิบ นะครับนี่มีรถมั้งว่ะที่ก็สนใจอยู่ เนี่ย แต่มันราคาอยู่ตั้งสองพันกว่านะ นะฮะ Monster Incorporated Jurassic บาคุกัน กันดามู โอ้ว้าว ชึบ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 รถเหล็ก Hot Wheels Steve McQueen โอ้ตัวใหญ่อะ เอ้า ไดโนเสาร์ ไดโนอาทิตย์ อ๋อ ซื้อมาตัวยังไม่ได้รีวิว <laughs> นี่แบทแมนไซบอร์ก ประมาณนี้นะ สนใจตัวนี้อยู่เหมือนกัน นะครับจอห์น สจ๊วต กิลเลนเทน กิลเลนเทนจอห์น สจ๊วต มีเซลล์ไหมอู้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะน่าสนอยู่ ไม่มีคนซื้อเลยเนี่ยไม่ขยับเลย นะฮะ ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมนี่แบทแบทเคฟ ของ figure สามจุดเจ็ดห้า นิ้ว ซอยวายซายวาย เบนเทน รถรถแข่งเบนเทน รถรถเบนเทนรถตู้เบนเทน figure ใหม่ๆมีมั่งไหมอ่ะ ไม่มีเลย figure ตัวใหม่ๆเลยนะ ไม่มีเลยมีเควิน นะครับแต่ลดคิโด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ผ่านมาถึงอุลตร้าแมน จิงโจ อุลตร้าแมนเซต อุลตร้าแมนเซต อันโดรเมรอส สามร้อยเก้าสิบบาท ที่อุลตร้าแมน ครับ อุลตร้าแมน สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ชื่อเรื่องอะไรนะ <laughs> ดาบพิฆาตอสูรไหมยายบะไหม เออ นะครับ มันเป็นมีการ์ดเกมแล้วก็มีตัวละคร อ่ากล่องละเท่าไหร่เผื่อใครสนใจ กล่องละเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท นะครับถ้าจัดสามเซตก็ สามพัน กว่าบาทสามเซตตัวละครไม่เหมือนกัน คล้ายๆกับตัวหมากตัวเดินนะ สไตล์ เอส ดี ช็อปง่ายโดนใจ โอ้โห โอ้โหฮีแมน เพียบเลย ตัวนี้เป็นคล้ายๆเลโก้มินิบล็อกเมกะบล็อก สามเซตนี่พี่ซื้อไปหมดละ เอ่ออะไรนี่เขา Netflix อะไรวะเนี่ย อีเทเนียมินิอีเทเนียมินิ อีเทเนียมินิ ครับมีรถด้วย ห้าร้อยห้าสิบบาท อ่ามีตัว ฮีแมนด้วยล่ะใช่ไหม ใช่ดิ เป็นตัว basic นะเนี่ยตัว wave แรกเลยที่เคยออกตั้งแต่ wave แรก เป็น Master of the Universe He-Man หกร้อยเก้าสิบห้าบาท He-Man จิสุ ประมาณนั้นมีไอ้นั่นลายของนักมวยปั้มห้องมีสเกเลทอร์ด้วย นะครับ หกร้อยเก้าสิบห้าบาท คีล่า อืมอืมตรงนี้ด้วย สินค้าใหม่ แต่ว่าตัวฮีแมนมีนะที่เนี่ยมีทั้งฮีแมนทั้งสเกเลทอร์เลย นะครับราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะ มีสองกล่องฮีแมนมีสเกเลทอร์หนึ่งสอง สเกเลทอร์สอง อย่างละสองตัวแล้วก็มี เจ้านี่ คริงเจอร์คืออะไรนะ Battle Cat แล้วก็อันนี้นะฮะน่าสนอยู่ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม แพนทอ นะครับแล้วก็มีเจ้านี่นะซึ่งพี่ยังไม่มีเลย อันนี้พี่ยังไม่มีไม่มีแต่ว่าที่พี่สนใจตัวนี้เพราะมันมีเจ้าพินส์อดัม ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย อ่าโอ้โหราคาดีมาก พันสี่ร้อยจัดเลยดีไหม คือราคามันไม่สูงมาก แล้วก็มันลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะน่าจัดอ่ะหรือจัดเลยดีกว่า พันสี่ร้อย บาทโอเคนะฮะสงสัยจัดดีกว่าไว้ พันสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ยเออ ก็เหลือพันกว่าบาทใช่ไหมล่ะเออ โอเคนะครับคงจบเท่านี้นะมีอีกยาวเลยนู่น นะมาเดินดูเองแล้วกัน
ขอความร่วมมือทุกท่าน สวมหน้ากากอนามัยตลอดการใช้บริการ
เอาอีกนิดนึง Hot Wheel รถแต่ Hot Wheel See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye. Fast Fast Furious เป็นแอนิเมชันใช่ไหมล่ะ
ความสุขในการช้อปปิ้ง
Bye bye.
และดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ